สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot Ho เก้าสิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในการอ่านดวงในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกสี่ นะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะว่าการทำนายนี้คือการทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าสถานการณ์เนี่ยอาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายกันเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ อย่าอินจนเกินไปนะคะ เพราะนี่ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งนะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูให้กับคนวันอาทิตย์คนโสดก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายน ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Cups นะคะ เรามองว่ามีเกณฑ์ที่คนวันอาทิตย์เนี่ยจะได้เจอคนที่ถูกใจ แต่ทีเนี้ยพอมันขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Cups เนี่ยค่ะ มันเป็นการเจอคนที่ถูกใจก็จริง แต่ว่าคุณยังไม่สามารถที่จะคาดหวังความสัมพันธ์แบบเอ่อระยะยาวได้นะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Cups แล้วต่อด้วยไพ่ Page of Wands เนี่ย มีเกณฑ์ที่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาจะดูเหมือนมีท่าทีที่ว่าอยากจะจริงจังกับเรามากๆ ดูเหมือนกับว่าอยากเข้าหาเรามากๆอะไรเงี้ยค่ะ ควรที่จะ มีสติในการพูดคุยนิดหนึ่งสำหรับคนวันอาทิตย์ เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะมีความเป็นเด็กน้อย บางทีความมโนของเรา เอ๊ะ ความมโนของเขาเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเคลิ้มก็ได้นะคะสำหรับคนโสดวันอาทิตย์ ก็อาจจะมีคนอายุน้อยเข้ามาหลังจากที่ไม่ได้เจอใครมานาน ทีนี้ไพ่หกดาบขึ้นมาเนี่ยค่ะ ส่วนสำหรับคนที่เพิ่งโสด เรามองว่าคนที่ใครเข้ามาในตอนนี้ คุณเองก็อาจจะยังไม่ได้สนใจ ก็อาจจะอิกนอเขาไปนะคะ เพราะว่าตัว ตัวคนวันอาทิตย์เองสำหรับคนที่เพิ่งโสดเนี่ย ในช่วงหลังจากนี้คุณจะค่อนข้างระมัดระวังตัวเอง แล้วก็ค่อนข้างที่จะระวะจะหวาดระแวงคนรอบข้าง ทำให้ไม่เปิดใจให้กับใครเข้ามาง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่โสดมานานแล้วมีคนเข้ามาในช่วงนี้อาจจะต้องระวังต้องจับตามองเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้เนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่แปดดาบ Eight of Swords นั่นหมายถึงคนโสดคนที่จะเข้ามาเนี่ยเขาคนนั้นนะคะอาจจะเป็นแค่คนที่ผ่านเข้ามา เขาไม่ได้อยากที่จะฝ่าฟันอุปสรรคกับเราไปจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีสติในการที่จะพูดคุยกับใครสักคนนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆสำหรับคนโสดวันอาทิตย์ในช่วงนี้จะมีเด็กน้อยเข้ามา หรือว่าคนที่เขามาวาดฝันให้กับเรา มีคำพูดสวยหรูให้กับคุณ แล้วทำให้คุณรู้สึกดี แต่ว่ามันอาจจะเป็นความรู้สึกดีที่ไม่สามารถไม่สามารถคาดหวังได้นะคะ เพราะว่าคนที่จะเข้ามาหาคนวันอาทิตย์ในช่วงนี้มันจะเป็นแค่การผ่านเข้ามา แล้วก็ผ่านออกไปนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูให้กับ คนวันอาทิตย์ที่มีคู่ความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ ว่าในช่วงเดือนครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยาจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้นมานะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Ace of Pentacles เรามองว่าคุณกับคนรักเนี่ยจะต้องมีการชี้แจงกันเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนในอนาคต หรือว่าการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการเงินร่วมกัน โดยเฉพาะบางคนที่เป็นครอบครัวกันอยู่แล้ว อาจจะมีเกณฑ์ที่ว่าอยากจะซื้อบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์ หรือถ้าไม่ใช่บ้านอสังหาริมทรัพย์ก็หมายถึงการที่จะต้องใช้เงินจำนวนเยอะเพื่อซื้อความมั่นคงให้กับคู่ชีวิตนั่นเองค่ะ ก็อาจจะต้องมีการพูดคุย มีการวางแผนกันเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายน เพราะฉะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ Judgment ขึ้นมา เรามองว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่ความสัมพันธ์ยังดีอยู่ ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายนัก แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคือไพ่ Judgment นั่นหมายถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ สำหรับใครบางคนนะคะที่อยู่ด้วยกันแบบที่ยังไม่ได้แต่งงาน ความรักยังดีอยู่ในช่วงเดือนกันยายน ในช่วงครึ่งเดือนแรกมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบคุยกันดีผิดปกติ อาจจะมีเบบีเกิดขึ้นโดยที่ไม่ทันตั้งตัวเกิดขึ้นได้นะคะ อันนี้คือจบไปแล้วเนาะสำหรับคนที่ความรักดีอยู่แล้ว คราวนี้เรามาดูต่อให้กับคนที่ มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับคนวันอาทิตย์ ไหนดูซิว่าคนวันอาทิตย์ในอดีตที่ผ่านมาคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Six of Pentacles เรามองว่าเหมือนมีการที่แบบว่าคุณพยายาม พยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันต่อยอดไปได้ พยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเดินหน้าไปข้างหน้าได้ แต่ว่าไพ่ Eight of Swords ขึ้นมา มันเหมือนกับว่าสิ่งที่เราพยายามอ่ะมันไม่เป็นผล เพราะว่าคนที่ทำร้ายคุณเนี่ยคือคนที่คุณไว้ใจมากที่สุด เขาร่วมมือกับใครอีกคนหนึ่งหักหลังคุณ มันเลยทำให้คนวันอาทิตย์เนี่ยรู้สึกเคว้งอ่ะ เพราะว่าเขาเหมือนทำให้เราช็อก คืออยู่ดีๆเรื่องมันก็แดงขึ้นมาว่าเขามีใครอีกคนนึง แล้วอยู่ดีๆเขาก็ไปโดยที่ทิ้งเราไว้กลางทาง ไพ่ Ten of Swords เกิดขึ้นเนี่ย แสดงว่าคุณกับเขาต้องไม่คุยกันแล้วในช่วงอดีตที่ผ่านมา เพราะว่าไพ่ The Death ขึ้นมาอีกฝ่ายหนึ่งเขาตัดสินใจที่แบบจบ จบแค่นี้ ฉันไม่ไปต่อกับยู ฉันไม่ไปต่อกับคุณ มันเลยทำให้คุณเนี่ยเคว้งมาก แล้วก็อยู่กับภาวะที่แบบตกใจช็อกเสียใจมากในช่วงอดีตที่ผ่านมา แต่ยังดีตรงที่ขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Wands ปิดท้ายในช่วงอดีตที่ผ่านมา นั่นหมายถึง ชีวิตคุณยังดำเนินชีวิตต่อไปได้ เพราะว่ายังมีเพื่อน แล้วก็ยังมีเป้าหมายในชีวิตที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ามีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ทำให้มีอย่างอื่นให้ไปโฟกัสมากกว่าเรื่องความรักในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เรามองว่าไพ่ Two of Pentacles มันน่าจะเป็นอะไรที่แบบเพิ่งจะทะเลาะกันไม่นาน แล้วก็เลิกกันแบบปุบปับกระทันหัน มันจบกันแบบรวดเร็วมาก โดยที่คุณไม่ไม่ทันได้รู้ตัวว่าทำไมเขาคนนั้นน่ะถึงมาชวนเราทะเลาะแล้วก็หายไปเลย จนสุดท้ายคุณก็ได้มารู้ว่าอ๋อเขาร่วมมือกับใครอีกคน หรือว่าเขามีใครอีกคนนั่นเอง คราวนี้เรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันของคนวันอาทิตย์นะคะ สถานการณ์ปัจจุบันของคนวันอาทิตย์เนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ Four of Cups เรามองว่าทุกคนรอบข้างคุณไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงเองเนี่ยพยายามที่จะมีเวลาให้กับคุณ ซึ่งมันทำให้คุณเนี่ยแฮปปี้มีความสุข เพราะว่าคนรอบข้างเนี่ยใส่ใจคุณมากขึ้นทำให้คุณเนี่ยไม่เหงา ทุกๆวันของคุณในตอนนี้มันเหมือนผ่านไปได้แบบวันต่อวัน ทุกอย่างมันดูราบรื่นดีดูเหมือนการลืมมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับคนวันอาทิตย์ ทีนี้ไพ่ต่อมานะคะขึ้นมาเป็นไพ่ Queen of Pentacles แต่ว่าคุณเองเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเหมือนจะลืมได้ แต่มันอาจจะมีอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยกลับไปคิดถึงเขาอีกแล้ว เดี๋ยวขอไพ่ขยายนิดนึงว่าอะไรที่ทำให้คุณกลับไปที่คิดถึงเขา ไพ่ The Hierophant นั่นหมายถึง เหมือนคุณจะดีขึ้นแล้ว เหมือนคุณจะลืมเขาละเขาได้แล้ว แต่อยู่ดีๆเขาก็กลับมา The Hierophant อยู่ดีๆก็กลับมา แต่เป็นการกลับมาในรูปแบบที่ว่าเหมือนขอความช่วยเหลือ ขอร้องหรือขออะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยต้องกลายเป็นที่ปรึกษาจำเป็น ซึ่งมันทำให้คุณอะรู้สึกหวาดระแวงแล้วก็หวาดกลัวกับการกลับมาของเขามากๆ ตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกเหมือนฉันเป็นเด็กน้อยที่ตัดสินใจอะไรได้ไม่เด็ดไม่เด็ดขาด คุณกลัวเขาก็จริง แต่ก็อยากที่จะลองเสี่ยงอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะเป็นไปได้ไหม มันจะเป็นไปได้จริงๆหรือเปล่า ตัวคุณเองไม่กล้าที่จะสบตาคนรอบข้างเลย เพราะว่าเพราะว่าคุณเองก็รู้สึกว่ากลัวว่าจะทำให้คนรอบข้างอะผิดหวังในตัวของตัวคุณเอง เพราะว่าตอนนี้คุณเองก็อยากจะลองเสี่ยงดูอีกครั้งหนึ่งว่าความสัมพันธ์ที่กลับมาในครั้งนี้มัน toxic จริงๆหรือเปล่า หรือว่ามันจะทำให้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนวันอาทิตย์ในสถานการณ์ปัจจุบันเรามองว่าคุณกลับมาลังเลอีกครั้ง แต่มันเป็นการกลับมาลังเลในรูปแบบที่ว่า คุณน่าจะมีแผนการอยู่ในหัวอยู่แล้วเหมือนกันว่าคุณจะให้โอกาสเขาในรูปแบบไหน คุณจะพูดกับเขาในรูปแบบไหน หรือว่าจะชี้แจงกันในรูปแบบยังไงนั่นเอง คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของคนวันอาทิตย์กับคนคนนั้นนะคะ คนวันอาทิตย์เนี่ยตัวคุณเองเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Cups คุณระแวดระวังตัวมากขึ้น ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะมีความรู้สึกว่าระวังตัวเองมากขึ้น คุณไม่ไว้ใจเขา แล้วคุณก็ไม่ไว้ใจใครเลยในตอนนี้ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Nine of Cups คุณรู้สึกว่าชีวิตมันต้องไปข้างหน้า แต่เพียงแค่ว่าความรู้สึกของคุณเนี่ยมันยังเป็นความรู้สึกที่เหมือนแบบ มันยังไม่เสร็จดีหรือว่ามันยังเจ็บไม่สุดอะยังอยากลองไปต่อกับคนคนนี้อยู่ Queen of Cups ด้วยความที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนใจดี และการกลับมาของเขาเนี่ยมันขึ้นมาเป็นไพ่ Queen of Cups มันเป็นปัญหา ความใจดีของคุณก็เป็นปัญหา ความการกระทำของเขาที่กลับมาเหมือนจะดีขึ้น มันก็เป็นปัญหาที่ทำให้คุณเนี่ยใจอ่อนมากขึ้น และในตอนนี้ขึ้นมาเป็นไพ่ Five of Pentacles คุณกับเขาเนี่ยอาจจะกลับมาคุยกันดีมากขึ้น มันทำให้คุณเนี่ยกำลังรู้สึกลุ่มหลงหรือว่ากำลังกลับไปคาดหวังกับเขาอีกครั้งหนึ่ง ทั้งๆที่ตัวคุณเองเนี่ยรู้ดีอยู่แก่ใจแหละว่าการกลับมาของเขาเนี่ยมันต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนหรือว่าต้องการอะไรจากคุณเป็นการตอบแทน ซึ่งคุณคุณตามเขาทัน คุณรู้ทันเขาแต่เพียงแค่ห้ามใจตัวเองไม่ได้ ส่วนเขาคนนั้นนะคะ ความรู้สึกที่มีต่อคนวันอาทิตย์ ความรู้สึกที่มีต่อคนวันอาทิตย์เนี่ย ขึ้นมาเป็นไพ่ Eight of Cups เหมือนเขาคาดหวังกับคุณ เขาคาดหวังกับคุณมากๆ ว่าคุณเนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนเป็นแสงส่องทางให้กับเขาได้ หรือว่าช่วยเขา support เขาช่วยแก้ปัญหาให้กับเขาได้ ตัวเขาเองเนี่ยมองคุณว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเฉยๆ หรือว่ามีความคิดเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นคนใจดีสามารถ support แล้วก็ช่วยเหลือเขาได้ตลอดเวลา ในมุมมองเขาในตอนนี้เขาเป็นคนรักสบาย Ten of Cups เขาเลยหา key ลัด หาทางลัด หรือว่าหาตัวช่วยที่สามารถช่วยเขาได้มากที่สุดนั่นก็คือคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ The Hermit ไพ่ Ten of Cups มันก็เลยกลายเป็นว่าเขามองว่าการที่อยู่กับคุณเนี่ยชีวิตเขาสบายแล้วก็มั่นคงมองเห็นอนาคต เขาเลยเลือกที่จะกลับมา แต่มันเป็นการกลับมาในรูปแบบว่าไม่ได้ไม่ได้อยากจะมาง้อคุณจริงๆ ไม่ได้อยากจะมา take care หรือว่าดูแลคุณจริงๆ แต่มันเป็นการกลับมาเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นการที่ว่าเขารู้สึกว่ากลับมาหาคุณแล้วตัวเขาต้องสุขสบาย เพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขาในตอนนี้ไพ่ยังขึ้นมาย้ำตั้งแต่เปิดไพ่แรกๆ หรือว่าไพ่ใต้สำรับใบแรกๆนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Cups นั่นหมายถึงการที่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนวันอาทิตย์กับคนคนนั้นนะคะ คนคนนั้นเขายังคิดว่าคุณเนี่ยให้โอกาสเขาได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นเขาจะหลอกลวงคุณยังไงก็ได้ หรือว่าจะพูดโกหกยังไงยังไงคุณก็เชื่ออยู่ดี ในมุมมองของเขาในตอนนี้เขาไม่ได้มองว่าเขาเคยทำผิดอะไร แต่เขาแค่มองว่าการกลับมาของเขามันได้อะไรจากคุณมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเรียกว่าเขาเห็นแก่ตัวก็ได้ หรือสถานการณ์อาจจะสลับฝั่งก็ได้ เพราะนี่คือการดูโดยทั่วไป หรือมันอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ เพราะมันดู เพราะมันเป็นการดูโดยทั่วไปนะคะ คราวนี้เรามาดูไพ่ปิดสรุปกันค่ะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายน คนวันอาทิตย์คนที่มีประเด็นปัญหาจะเป็นยังไงต่อไป ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ The Devil The Devil เนี่ยนั่นหมายถึงความสัมพันธ์ที่ผูกมัด หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันเกินที่จะถอยออกมา แล้วก็อาจจะเป็นอะไรที่คนในครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยยื่นมือเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมีปัญหาซับซ้อนเข้าไปอีก และไพ่ The World ขึ้นมา ความสัมพันธ์นี้มันไม่มีอะไรเหมือนเดิมแล้วค่ะ มันแปรเปลี่ยนกันไปคนละทิศคนละทาง คุณเองก็จะรู้สึกไม่พอใจกับการกระทำของเขา ตัวเขาเองก็จะรู้สึกไม่พอใจกับข้อเรียกร้องของคุณ เพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์คะ การกลับมาระหว่างคุณกับเขามีแต่ความผูกพัน แต่เข้ากันไม่ได้เลย ต่างคนต่างเอาตัวเองเป็น center เอาตัวเองเป็นหลักก่อน เอาความคิดตัวเองเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์นี้ยิ่งสูงยิ่งหนาว เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกลับมาเพื่อให้รู้ว่ายังจำเขาได้ แต่สุดท้ายเหมือนเดินตัวคนเดียว ตัวคุณเองจะรู้สึกเหมือนสิ่งที่พยายามมันไม่มีค่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยานะคะ คราวนี้เรามาดูไพ่ไกด์ให้กับชาววันอาทิตย์กันดีกว่า ไหนดูซิว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคนวันอาทิตย์นะคะ ไพ่อยากบอกว่าสิ่งที่คุณกำลังค้นหาหรือว่าพยายามที่จะเสี่ยงกับมันเนี่ยค่ะ มันมันอาจจะไม่ใช่ มันอาจจะไม่ได้สวยงามอย่างที่คุณคาดคิด มันอาจจะไม่ได้เล่นด้วยง่ายๆขนาดนั้น เพราะฉะนั้นไพ่ Imagine สิ่งที่คุณคิดว่าคุณเตรียมการมาดีแล้วเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นแค่ความคิดเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากลอง คุณจะได้เห็นอีกมิติหนึ่งของเขา จะได้เห็นตัวตนของเขาจริงๆว่าเขาเป็นคนแบบไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรตัดสินใจให้รอบคอบนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ